คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อวานนี้ฮะ
ที่
ขึ้นร่วมเวทีปราศรัยพรรคประชาธิปัตย์
กิจกรรมของพรรคประชาธิปัตย์
นะ ที่เวทีบริเวณใต้สะพานพระราม 8นะ
และก็ให้การต้อนรับ
ฮะเป็นการปราศรัยครั้งแรก
เราประชาธิปัตย์ทุก
บนเวทีของพรรค หลังการยุบสภานะฮะที่พรรคประชาธิปัตย์เริ่มเดินสายหาเสียงทีนี้
บอกว่ายังหล่อเหมือนเดิม
นะฮะ คุณอภิสิทธิ์เนี่ย วาทะสำคัญเลยนะ แม้จะไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อสสนะไม่ได้ลงสสแต่ยังเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะและจะทำงานต่อไปอยู่กับพรรคต่อไป
ความผูกพันกับ
เพราะ กรีดเลือดเนี่ยก็เป็นสีฟ้า
ค่ะ
นะ
เพราะว่า
เดี๋ยวลองไปดูการปราศรัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
พรรคนี้ รับเลือกตั้ง ส่วนตัวผมนั้นเนี่ย4 ปีที่ผ่านมา จะบอกว่ามีคนไปชวนไปอยู่พรรคอื่น หรือว่าจะมาชวนตั้งพรรคเนี่ยก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำครับ เพราะว่า เวลาใครคิดจะมาชวนผมเนี่ย แล้วไปถามปรึกษาว่าจะมาหาผมยังไงดี เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ บอกอย่าไปเสียเวลาเลย ไอ้ม้ากรีดเลือดออกมาก็เป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นผมไม่ไปไหน นะครับ แม้ว่าปัจจุบันไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ก็ได้ยืนยันกับผู้บริหารพรรคไปแล้วว่าจะสนับสนุนการทำงานของพรรคในตามความเหมาะสมตามกำลังที่มี ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ด้วย ผมคงไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดเรื่องแนวทางของพรรคอะไรมากมายเพราะว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเลย แต่บอกได้ว่า สิ่งที่ทำให้พี่น้องมั่นใจพรรคประชาธิปัตย์ได้คือความเป็นระบบและความเป็นสถาบัน ไม่ได้พูดเฉยๆว่า ท่องกันมานะครับพรรคนี้เป็นระบบพรรคนี้เป็นสถาบันแต่ที่ผมเล่าเมื่อสักครู่ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างไรและที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคอย่างประชาธิปัตย์จึงต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา
กรีดเลือดก็เป็นสีฟ้าแล้วไม่ไปไหนแม้ปัจจุบันไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยืนยันไปแล้วว่าสนับสนุนการทำงานของพรรคฮะ แล้วบางช่วงคุณอภิสิทธิ์ก็พูดบนเวทีเรื่องนโยบายหาเสียงต่างๆนะ
อืม การใช้งบ
ต้องมีข้อมูลรายละเอียด
ค่ะ
ว่าจะทำเรื่องนี้ภาระต่องบประมาณเป็นอย่างไรพูดแล้วทำได้ระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้คือแนวทางที่สำคัญมาก โอ้นี่เห็นด้วยเลยนะ ทุกพรรคนะควรจะยึดถือแนวทางอย่างเงี้ยประกาศออกมานะว่าจะทำยังไง อย่างภูมิใจไทยวันก่อนเรื่องพรรคหนี้เขาก็บอกว่าจะเอาเงินจากไหนมาชดเชยธนาคารออกพันธบัตรมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำช่วงเวลาเท่าไหร่ภาระประมาณเท่าไหร่ก็มีรายละเอียด
พูดบนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะ
แต่ไม่ใช่ว่า เติมเงินเท่านี้นะเติมเงินในกระเป๋าตังค์เท่านั้น
ค่ะ
เป็นกระเป๋าตังค์ดิจิตอลให้หนุ่มสาวทางนั้นอย่างนี้ เฮ้ยแล้วยอดเงินมันเท่าไหร่เนี่ยรวมไปถึงพลังประชารัฐ 3,000 4,000 5,000 เป็นขั้นบันไดสูงวัย
เออ ขั้นบันไดสวค่ะ
เงินมันจะ เยอะขนาดไหนฮะ